สวัสดีค่ะ เรามาลองเรียนวิชาภาษาอังกฤษของคอร์สเพชรมัธยมกันนะคะ นี่คือข้อสอบตัวอย่างค่ะของข้อสอบเข้าเตรียมอุดมนะคะ ลองดูว่าเวลาเราเจอข้อสอบแบบนี้นะคะ เราก็จะมองจาก choice ก่อนเนาะ เราจะเริ่มมองจาก choice ก่อน เราจะยังไม่เริ่มมองจากโจทย์ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเริ่มมองจากโจทย์แล้วเนี่ย บางทีมันเหนื่อยแล้วอะกว่าจะอ่านจบบางทีแบบโจทย์มันยาวมาก เราอ่านจาก choice ก่อนดีกว่า เพราะถ้าเราอ่านจาก choice เป็นเนี่ย เราจะรู้ว่าข้อสอบต้องการอะไรจากเรา เราจะดักทางข้อสอบออก หรือแม้กระทั่ง ผู้ชมตอนนี้นะคะ ที่ยังไม่รู้จะเริ่มข้อสอบ grammar ยังไง ให้เราเริ่มดูจากโจทย์หมายถึงว่าให้เราข้อสอบมาแล้วก็นั่งดูจาก choice ก่อนค่ะว่าในแต่ละ choice มีความต่างและมีความเหมือนยังไง ถ้าเราอ่าน choice ออกเราก็รู้ว่าใน choice นั้นเราต้องจัดการกับมันยังไง อย่างเช่นข้อนี้นะคะ นี่คือข้อนี้นะ ข้อนี้เขาบอกว่ามี choice ให้เราว่า ข้อที่ 1 มีคำว่า were he to know เจอ choice ข้อแรกแล้วจะเป็นลม were he to know คืออะไรกันเนี่ยนะคะ ข้อที่ 2 had he known คืออะไรเนาะ had he known คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ if he knew แต่เราเริ่มรู้แล้วนะคะว่ามันเป็นการเรียงประโยคที่มันแปลกๆอยู่เหมือนกันเนาะแต่ตัวช่วยมาแหละ if he knew ถ้าเขารู้ ถ้าเขารู้แล้วนะ if ถ้าแล้วนะ he knew ถ้าเขารู้นะคะ ข้อ D dog should he know เริ่มเห็นความแตกต่างของ choice แล้วไหมคะว่าในแต่ละข้อมันก็น่าจะมี tense ของมันเฉพาะของมันว่า วิธีนี้ว่าข้อนี้ต้องใช้แบบนี้มันน่าจะเป็น pattern อะไรบางอย่าง ข้อนี้นะคะ เรากำลังพูดถึงข้อสอบ if clause กันอยู่ นะข้อสอบ if clause กันอยู่ แบบนี้ ทีนี้ข้อสอบ if clause เนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยรายละเอียดย่อยหลายอย่างมากเลย แต่ว่ามันจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่เรานึกไม่ถึงว่าข้อสอบก็จะออกแบบนี้ด้วยเหมือนกัน ก็เรียกว่าข้อสอบ if clause ที่เป็นข้อสอบ inversion เดี๋ยวครูเปรี้ยวขอเอามาเขียนตรงนี้ดีกว่าเนาะว่ามันคือข้อสอบ if clause if clause ยังไม่พอ เป็นข้อสอบที่บวกกับ inversion ของ if clause ไปด้วย inversion คืออะไร if clause คืออะไร if clause คือประโยคที่วางเงื่อนไขค่ะ ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะเกิดแบบนี้ ถ้าเป็นอย่างนั้นในปัจจุบันก็จะเกิดแบบนี้ ถ้าฉันเกิดแบบนี้ในอดีตก็จะเกิดแบบนี้ มันเป็นการวางเงื่อนไขของสองใจความเข้าด้วยกัน ที่เชื่อมด้วยคำว่า if นั่นเอง แปลว่าถ้านะคะ ด้วยคำว่า if นั่นเองที่แปลว่าถ้า แต่ถ้าเราเรียนเยอะไปกว่านี้เราจะรู้ว่าประโยคบางประโยคก็ไม่ต้องมี if ก็ได้ อาจจะมีคำอื่นก็ได้นะคะ ถ้าเราสงสัยว่ามีคำอื่นไหม เจอกันคอร์สหลักก็ได้นะคะ โอเค ทีนี้เราไปดูต่อว่ามีคำว่า inversion inversion คือการกลับประโยค นะ มันคือการกลับประโยค คือการกลับประโยค คือการสลับประโยค สลับระหว่าง verb ช่วยมาข้างหน้า subject แล้วค่อย verb แท้แบบนี้ค่ะ สลับทำไม กลับประโยคทำไม เพื่อเน้นอะไรบางอย่าง เพื่อเน้นว่ามันเกิดอย่างนั้นจริง ๆ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ๆ เราก็เลยต้องมีการ inversion เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้พอเราอยากรู้ว่า inversion มันเราจะต้องทำยังไงในเมื่อ inversion ไม่ใช่ประโยคปกติถูกไหมคะ ไม่ใช่ประโยคปกติแน่นอนเนาะอ่ะทีนี้พอเราดูจาก choice เราแยกได้แล้ว มันคือข้อสอบ inversion แน่ๆเลย เราก็ต้องไปดูในโจทย์แล้วค่ะ ถึงเวลาไปอ่านโจทย์แล้วค่ะว่า ในข้อสอบที่เป็น if clause เนี่ยมีทั้งหมด 3 แบบด้วยกันใหญ่ๆ ย้ำนะคะว่าใหญ่ๆ ในโรงเรียนที่เราเรียนอาจจะมีแบบ 0 1 2 3 4 บางคนแตกไป 5 เลยก็มีเหมือนกัน แต่ถ้าเรียนกับครูเปรี้ยวเปรี้ยวจะแบ่งแค่ 3 อันเท่านั้นเนาะ ถ้าเป็น type 1 ก็ verb ช่อง 1 type 2 ก็ verb ช่อง 2 type 3 ก็ verb ช่อง 3 ง่ายไหมง่ายนิดเดียว ทีนี้เราไปดูว่าวิธีการดูให้มันง่าย แสดงว่ามันต้องมีอะไรที่เป็น detail ก่อน ถึงจะมองเทคนิคไปได้ว่ามันจะต้องดูยังไง อย่างเช่นข้อนี้เราเห็นสิ่งแรกเลยคือเราเห็นคอมมาในประโยค พอเราเห็นคอมมาปุ๊บแบบนี้เรารู้เลยว่ามันต้องมีการ join sentence อยู่บางอย่างอยู่นะคะ แล้วพอดูต่อไปเขาบอกว่า would have not would not have โทษทีค่ะ would not have flown would not have flown flown คือ verb ช่องอะไรอะช่อง 3 แล้วเนาะ fly flew flown แสดงว่ามันคือช่องที่ 3 ถ้าเราดูช่อง 3 ปุ๊บ แสดงว่านี่คือ type ที่ 3 ทันที เห็นไหมถ้าเราแค่ใส่ตัวเลขไปเราจะรู้ว่านี่คือ type ที่ 3 ทีนี้ type ที่ 3 มีการ inversion ยังไง type ที่ 3 เป็น inversion ที่ง่ายมากอ่ะเรามาดูโครงสร้างของ type 3 กันดีกว่า type 3 คือสมมุติว่าประโยคพูดว่าอ่ะแบบนี้ if he เอาประโยคที่ไม่ได้ยากมากอะ if he had come come นี่คือช่องที่ 3 ถูกไหม come came come if he had come I would have gone ถ้าเขามาฉันก็จะไปลองเป็นเพลงเนาะแบบนี้ เห็นไหมคะ มันมีความเหมือนกันบางอย่างของ verb ช่องที่ 3 และนี่คือ type 3 แบบนี้ ทีนี้ type 3 มันยังไม่จบ มันคือด่านแรกที่เราวิเคราะห์ให้รู้ว่ามันคือ if clause เท่านั้นเอง แต่พอไปด่านที่ 2 เรารู้แล้วว่ามันคือ type 3 ด่านที่ 2 คือ inversion เป็นไหม inversion คือการกลับประโยคหรือสลับ verb นั่นเองนะคะ ทีนี้เวลาเราทำ inversion ของ if clause พอเรา inversion ปุ๊บ if จะหายไปแล้วค่ะ มันจะกลายเป็น had ขึ้นมาแทนละ แล้วก็ subject แล้วก็ verb ช่องที่ 3 ที่มีอยู่นั่นแหละ เห็นป่ะ มันแค่สลับตรงนี้ขึ้นไปแทน if ที่มันฆ่าทิ้งไป เท่านั้นเอง จบแล้ว แล้วก็ I would have gone ตามปกติที่เราเรียนกันเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นนี่คือ inversion แต่ประเด็นคือต้องรู้ก่อนว่ามันคือเรื่องอะไร และรู้ว่ามันคือ type อะไร และพอรู้แล้วปุ๊บ เรารู้แล้วมันต้อง inversion เพราะ if ไม่มี ถูกไหมไม่มี if ทีนี้เราก็ต้องไปหาค่ะว่าอะไรที่มันมี had ขึ้นต้น ย้ำนะว่า had ขึ้นต้นโดยเป็น inversion ไม่ใช่ประโยคคำถามแต่อย่างใด พออย่างนี้ปุ๊บเราไปดู choice ค่ะ มันมีข้อเดียวเท่านั้นค่ะที่ใช้ได้ก็คือข้อ B เพราะฉะนั้นเทคนิคการดู grammar ของการสอบเข้าของเราในคอร์สเพชรมัธยมไม่ได้ยากขนาดนั้น อยู่ที่ว่าเรามองหา keyword เจอหรือเปล่า